บริษัท เฮลท์ลีด จำกัดมหาชนนะครับเป็น holding company ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผ่านบริษัทในเครือสองบริษัทได้แก่บริษัท iCare Health จำกัดและบริษัท Healthineers จำกัดนะครับโดยทั้งสองบริษัทเนี่ยเราถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ บริษัท iCare Health จำกัดทำธุรกิจที่ใกล้ๆตัวทุกท่านมากเลยก็คือธุรกิจร้านยานะครับหนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาที่คนไทยเนี่ยนึกถึงเรื่องมีการเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยจะนึกถึงร้านยาเป็นอันดับแรกๆเสมอ นะครับร้านยาก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่อยู่ใกล้ๆตัวเรามากนะครับในร้านยาเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยนอกจากยาเนี่ยยังมีอย่างอื่นด้วยนะครับก็คือมีอุปกรณ์การแพทย์นะครับประชากรในเมืองไทยเนี่ย มากกว่าร้อยสิบเก้าเนี่ยอายุเกินหกสิบปีบริบูรณ์แล้วเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบนะครับอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากในกลุ่มผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นเตียงไม้เท้ารถเข็นนะครับทุกๆอย่างเนี่ยมีอยู่ในร้านยาหมดนะครับนอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้คนจะมาหาซื้อสกินแคร์ในร้านยานะครับที่เรียกว่าเวชสำอางนะครับเหตุผลก็คือสกินแคร์ที่อยู่ในร้านยาเนี่ยจะเป็นสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของการรักษาด้วยช่วยทำให้ผิวพรรณดีขึ้นด้วยนะครับคนรุ่นใหม่ก็เลยนิยมสกินแคร์ในร้านยานะครับนอกจากนี้เนี่ยจะเริ่มเข้ามาใกล้ตัวมากขึ้นยุค New Normal นะครับเดี๋ยวนี้เราค้นเราเริ่มกินอาหารเสริมกันมากขึ้นนะครับวิตามินซีวิตามิน บี เยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่าเราไม่อยากป่วยเราไม่อยากเป็นโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงเสมออาหารเสริมอาหารทางการแพทย์ทุกๆอย่างนี้มีในร้านยาหมดนะครับโดยร้านยาในเครือ iCare Health เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันสี่แบรนด์นะครับก็คือแบรนด์ Pharmax iCare Vitamin Club แล้วก็ Superduck ทั้งสี่แบรนด์เนี่ยครอบคลุมกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันนะครับรวมทั้งหมดสี่แบรนด์เนี่ยเรามีถึงยี่สิบห้าสาขาแล้วนะครับ เริ่มจากแบรนด์ iCare นะครับเป็นแบรนด์ที่เราเปิดในย่านชุมชนดีกว่าเปิดในย่านตลาดอยู่ในย่านชุมชนก็คือแบรนด์ที่อยู่ใกล้ๆชิดชุมชนเลยนะครับขณะที่แบรนด์ Pharmax เนี่ยจะมีภาพของความเป็น professional เนื่องจากเป็นแหล่งฝึกงานของนิสิตนักศึกษาเภสัชศาสตร์ต่างๆนะครับแล้วก็จะอยู่ในย่านธุรกิจนะฮะรวมถึง community mall ต่างๆนะครับขณะที่แบรนด์ต่อมาของเราเนี่ยคือวิตามินคลับชื่อก็จะบอกละวิตามินนะครับจะอยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับอันนี้คือเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เลยที่ที่รู้เรื่องของวิตามินรู้เรื่องของอาหารเสริมนะครับขณะที่แบรนด์สุดท้ายคือซุปเปอร์ดักนะฮะ ซูเปอร์ของยาและอุปกรณ์การแพทย์อันนี้อยู่ในเส้นพานนท์ตัดใหม่นะครับอันนี้จะเป็นโมเดลที่ต่างจากจากอันอื่นก็คือเป็นเหมือนกับรองรับกลุ่มคนที่ต้องการซื้อในปริมาณเยอะๆนะครับวิ่งมาปั๊บสามารถที่จะเลือกอุปกรณ์การแพทย์เตียงรถเข็นได้แล้วก็ขนกลับบ้านได้เลยนะครับก็คือมีตัวจริงๆเลยให้ขนกลับบ้านได้นะครับอุปกรณ์การแพทย์ก็มีตั้งแต่เตียงราคาหลักหมื่นจนถึงเตียงราคาหลักหลายๆแสนนะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากเป็นซูเปอร์ของยาอุปกรณ์การแพทย์เลยนะครับ นอกจากบริษัท iCare Health จำกัดแล้วเนี่ยทาง เฮลท์ลีด จำกัดมหาชนเนี่ยยังมีบริษัทที่คือบริษัทคือบริษัท Healthynet จำกัดนะครับ Healthynet ทำนวัตกรรมแห่งอนาคตนะครับโดยเป็นบริษัทที่ร่วมกันคิดค้นวิจัยและพัฒนาการตลาดนะครับร่วมกับองค์กรชั้นนำต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวทชนะครับ องค์การเภสัชกรรมนะครับหรือคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับโดยนวัตกรรมของ เฮลท์ลีด เนี่ยจะทำมาเป็นสองแบรนด์นะครับแบรนด์แรกคือแบรนด์พรามครับพรามเป็นอาหารเสริมที่คัดวัตถุดิบโดยเภสัชกรมาโดยเฉพาะนะครับก็เป็นอาหารเสริมที่ที่ช่วยทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะครับโดยมีนวัตกรรมหลายๆอย่างเข้ามานะครับส่วนขณะที่อีกแบรนด์หนึ่งคือแบรนด์เบสโตนะครับเบสโตเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อสลายกลิ่นนะครับไฮไลท์ของเราคงเป็นเรื่องของเบสโตทเวลนะครับเป็นอันนี้เป็นนวัตกรรมที่ทำร่วมกับทางสวทชนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาที่ที่เราไปห้างหรือไปที่ไหนเนี่ยทุกคนคงทราบดีว่าเอ้ยเราต้องใช้แอลกอฮอล์เจลเพื่อฆ่าเชื้อนะฮะแต่ปัญหาของแอลกอฮอล์เจลก็มีหลายๆอย่างเช่นโอ้มือลอกเต็มไปหมดเลยหรือพอเราใช้ฆ่าเชื้อปั๊บเราไปจับเชื้อโรคใหม่มันก็ต้องล้างใหม่อีกที เราก็เลยร่วมกับทางสวทชพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับที่ชื่อ เบสโตทเวลนะครับเป็นเจลที่เคลือบมือปกป้องจากเชื้อโรคได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับแล้วก็เราผ่านการทดลองกับเชื้อก่อโรคโควิด สิบเก้า จริงๆนะฮะโดยคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าสามารถที่ฆ่าเชื้อได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ก็อันนี้เป็นถือเป็นนวัตกรรมที่ความภูมิใจของของเราตัวหนึ่งเลยโดยจะส่งไปแข่งขันที่แคนาดาด้วยนะครับได้รางวัลเหรียญเงินจากงานประกวดนวัตกรรมที่แคนาดาด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับรวมถึงแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของที่อยู่ในกลุ่ม Healthynet นะครับโดยผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานนวัตกรรมนะฮะแล้วก็มีการเอามาวิจัยตลาดจริงๆก่อนออกสู่ผู้บริโภคครับ ธุรกิจร้านยาอย่างที่บอกว่ามันเติบโตทุกปีนะฮะก็มีการเติบโตต่อเนื่องจริงๆในขณะที่ถ้าพูดถึงจำนวนร้านขายยาเนี่ยกลับปิดตัวลงนะครับก็คือในช่วงปีหกสองเนี่ยร้านยาปิดตัวลงประมาณสัก ห้าพัน ล้านได้นะครับตรงข้ามกับยอดขายที่มันเติบโตขึ้นเลยนะครับ เหตุผลที่ร้านยาปิดตัวลงเนี่ยมาจากหลายๆสาเหตุดีกว่าพอดีตอนนี้เนี่ย เวลาที่เราไปร้านยาแต่ก่อนเนอะเราเห็นคนใส่เสื้อกาวหลายๆคนนะครับแต่หลายๆคนไม่ใช่เภสัชดีกว่านะครับยาไม่ใช่ขนมดีกว่าถ้ากินเยอะก็อันตรายกินน้อยก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยออกมาตรฐานที่เรียกว่า จี พี พี ขึ้นนะครับคือมาตรฐานเภสัชกรรมที่ดีนะครับโดยกำหนดว่าถ้าเกิดใครทำตามมาตรฐานนี้ไม่ได้เนี่ยในปีหกสองจะไม่ได้ต่อใบอนุญาตร้านยา นะครับมันเป็นเหตุผลว่าทำไมร้านยาถึงปิดตัวลงเยอะในปีหกสองนะครับมาตรฐานนี้พูดถึงอะไรบ้างหนึ่งก็คือร้านยาต้องมีเภสัชกรประจำตลอดเวลา นะครับข้อที่สองเนี่ย ร้านยาต้องมีเรื่องของการติดแอร์การควบคุมอุณหภูมินะครับอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วเนี่ย อุณหภูมิในเมืองไทยเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ องศาร้อนมากแต่ถ้าเราไปดูข้างกล่องเนี่ยข้างกล่องเขียนชัดนะครับว่ายาต้องควบคุมอุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบห้า องศา นะครับมาตรฐานเรื่องอุณหภูมิจึงเป็นสิ่งสำคัญและยาทุกร้านต้องมีการควบคุมอุณหภูมิมีการติดแอร์นะครับและเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของพื้นที่นะครับยาต้องเก็บอย่างเป็นสัดส่วนต้องแยกจากสิ่งอื่นๆให้ได้เพราะฉะนั้นเขาก็กำหนดว่าพื้นที่ต้องไม่ต่ำกว่า แปด ตารางเมตรนะครับมันทำให้ kiosk เล็กๆก็หายไปด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าตลาดมันโตขึ้นตลาดยาปัจจุบันเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านนะครับค่อนข้างใหญ่มากนะครับโดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลรัฐ นะครับส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยยี่สิบ อยู่ในโรงพยาบาลเอกชนส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยอยู่ในร้านขายยาคิดเป็นมูลค่าถึง สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านนะครับมูลค่ามันใหญ่มากจริงๆนะครับแล้วก็เติบโตทุกปีนะครับ จุดเด่นของร้านยาในเครือเฮลท์ลีดนะครับที่เทียบกับคู่แข่งที่ค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนกว่าหนึ่งก็คือเราอยู่ในธุรกิจนี้ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ทั้งผู้ก่อตั้งเลยนะฮะผู้ก่อตั้งคือเภสัชกรหญิงวิทยาพันธุกานนท์นะครับท่านก็อยู่ในวงการนี้มาตลอดท่านเริ่มจากการเป็นอาจารย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก่อนนะฮะแล้วก็ออกมาเปิดร้านยานะฮะตอนท่านเปิดร้านยาเนี่ยท่านตั้งใจที่จะให้ร้านยาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะฮะเป็นที่พึ่งประชาชนจริงๆนะฮะ รวมถึงเป็นที่ที่เภสัชกรจะประกอบวิชาชีพอย่างเต็มที่นะครับด้วยความตั้งใจนี้เนี่ยมันก็เลยนำไปสู่การการสร้างโมเดลร้านยาที่มีเภสัชกรตลอดเวลานะครับซึ่งเป็นจุดแข็งหนึ่งของเราเลยนะครับโดยปัจจุบันเนี่ย นอกจากการที่มีเภสัชกรตลอดเวลาเนี่ยเรายังเป็นแหล่งฝึกงานของนิสิตนักศึกษาเภสัชศาสตร์ด้วยนะครับ รวมถึงเดี๋ยวนี้เภสัชกรจบไปแล้วเนี่ยเรื่องจะต้องต่อไปประกอบวิชาชีพเนี่ยเราก็เป็นที่ที่สามารถที่จะจัดอบรมให้เภสัชกรต่อไปประกอบวิชาชีพได้นะครับเพราะฉะนั้นจุดแข็งจุดหนึ่งเลยคือเรื่องเภสัชกรนะฮะรวมถึงการหาเภสัชกรได้โดยโดยไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนนะฮะ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเทียบกับหลายๆแบรนด์เนาะอาจจะอาจจะมีเรื่องของการที่บอกอยากเปิดห้าร้อยสาขาพันสาขาแต่แต่ไม่สามารถที่จะทำได้นะฮะปัญหาหลักๆคือเรื่องบุคลากร นะฮะซึ่งเราไม่ได้มีปัญหานี้นะฮะจุดเด่นอีกอันหนึ่งของเรานะครับก็คือเรื่องของความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์นะครับเราอยู่ในธุรกิจนี้มา ยี่สิบ กว่าปีนะครับความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์เราดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยาเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีลักษณะเฉพาะนิดนึงก็คือถ้าเกิดหมดอายุเนี่ยด้วยความที่ถ้าทิ้งไปตามธรรมชาติเนี่ยมันก็เป็นพิษเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นธุรกิจที่ยารับเปลี่ยนคืนได้ นะครับเป็นธุรกิจที่แบบว่าเอ้ยต้องรับเปลี่ยนคืนเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้อาจจะมองว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผู้เล่นรายใหม่เข้ามาค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเนื่องจากบริษัทยาต่างๆเนี่ยรู้ว่าเดี๋ยวขายไปก็ต้องเปลี่ยนคืนเพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกขายให้กับคนที่มั่นใจว่าจะไม่คืนเขา นะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นแบบ คุณมีเงินลงทุนแล้วจะทำได้นะฮะอันนี้ก็คือเป็น barrier อย่างหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของเราเลยสายสัมพันธ์ที่ดีกับทางซัพพลายเออร์นะครับ รวมถึงอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของเราคือเรื่องของการเก็บข้อมูลดีกว่าเรามีระบบ อี อาร์ พี ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ระบบการเก็บประวัติที่สมบูรณ์นะครับจริงๆจุดนี้เรามันเริ่มต้นจากการที่เดิมเนี่ยลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่เราเนี่ยจะเป็น หลายๆคนก็คือเป็นผู้สูงอายุแล้วนะครับก็ใช้ยาหลายตัวเบาหวานความดันหัวใจเนี่ย ตอนที่เข้ามาซื้อยาที่ร้านเนี่ยก็จะบอกว่าเอายาแบบเดิมนะเม็ดสีเขียวๆแผงๆอย่างนั้นแหละคนนี้ยังจำได้ปัญหาของเราก็คือเอ๊ะแล้วมันคือยาอะไรเนอะมันไม่สามารถที่จะจำได้ทุกอันเราก็เลยสร้างระบบการเก็บข้อมูลขึ้นนะครับเก็บประวัติของลูกค้าเวลาที่ลูกค้ามาที่ร้านแล้วบอกเอายาเดิมเนี่ยเราตอบได้ทันทีว่ายาอะไรซึ่งระบบนี้อยู่บนคลาวด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะไปสาขาไหนก็ตามเนี่ยสามารถที่เช็คข้อมูลได้หมดนะฮะแล้วจากจุดนี้ที่เราต้องการให้ให้แค่เก็บประวัติเพื่อให้ลูกค้าไม่ต้องจำยาเนี่ยมันก็เป็นนำไปสู่เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล นะฮะเราสามารถที่ได้วิเคราะห์ได้ว่าสินค้าตัวไหนมีแนวโน้มที่จะมียอดขายสูงขึ้น นะครับซึ่งเราจะตอบได้ว่าต้องเอาอะไรมาขายไม่ใช่แค่นั้นนะครับเรามีบริษัท Healthiness ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้านวัตกรรมเข้ามา เราสามารถที่จะรู้เทรนด์เพื่อผลิตสินค้านวัตกรรมเข้ามาในระบบได้ด้วย นะครับนอกจากนี้เนี่ยด้วยระบบตัวนี้บอกได้ว่าเราต้องเปิดร้านยาที่บริเวณไหน บริเวณไหนที่มีลูกค้าเยอะอยู่แล้วเราต้องไปเปิดเพิ่มไหมบริเวณไหนที่เรายังไม่มีลูกค้าเราไปเปิดเพื่อให้เกิดลูกค้าใหม่ระบบนี้ตอบทุกๆอย่างครับมันเป็นระบบวิเคราะห์ข้อมูลเลยซึ่งเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของเราด้วยนะครับในช่วงสามปีที่ผ่านมานะครับเรามีการเติบโตที่ที่ชัดเจนจริงๆก็คือในเรื่องของยอดขายนะครับจากระดับเจ็ดร้อยกว่าล้านเนี่ยในปีหกสามเนี่ยเราไปถึงระดับ หนึ่งพันแปดสิบ ล้านแล้วนะครับคือมีการเติบโตประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับซึ่งเราตั้งเป้าหมายว่าต่อไปเนี่ยเราก็พยายามเติบโตอยู่ระดับเนี่ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อไปให้ได้นะครับ แล้วก็นอกจากยอดขายแล้วเนี่ย เรายังมี gross margin ที่เติบโตต่อเนื่องด้วยนะครับก็คือต่อเนื่องทุกปีเลยนะครับไม่ใช่ยอดขายอย่างเดียวก็ที่เติบโตเนี่ยเนื่องจากปัจจัยหลักๆก็คือ เรามีอำนาจการต่อรองที่ดีขึ้น นะครับมันทำให้ gross มันถ่างขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีสินค้านวัตกรรมจากบริษัท Healthiness ด้วยซึ่งสินค้าเหล่านี้จะทำให้เกิด margin ที่มันห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเป็นเหตุผลว่าทำไมเราก็ถึงเติบโตต่อเนื่องได้นะครับซึ่งภายหลังการระดมทุนนะครับเราก็จะเน้นเรื่องของการเปิดสาขาปีหนึ่งเราจะเปิด สี่ถึงห้า สาขาต่อปีนะครับแล้วก็เราพยายามจะรักษาเรื่องของระดับของ ตัวรายได้นะครับให้เติบโตไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี เรื่องของในอนาคตนะครับเนื่องจากตอนนี้เรามีเรื่องของระบบ Database แล้วเราค่อนข้างได้เปรียบคือเราเวลาที่เรามีผลิตสินค้าใหม่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาลองการตลาดในกลุ่มของเครือร้านยาเราได้นะครับ ส่วนทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างออกไปออกไปจากนี้ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเรามีความร่วมมือกับองค์กรชั้นนำต่างๆนะฮะที่จะนำเอาพวกงานวิจัยต่างๆเนี่ยออกไปสู่ตลาดนะฮะ การออกไปสู่ตลาดของเราเนี่ยนอกจากการที่เราเอามาขายในเครือของเราแล้วเนี่ยเราก็มีเป้าหมายที่จะขายออกไปในต่างประเทศด้วยนะครับ